ก็สำหรับสิ่งที่โดดเด่นและก็กำลังจะเข้ามาเยียวยาจิตใจของชาวลัคนาราศีกันย์ ให้กลับมามีความกระชุ่มกระชวยมีความสุขมากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ นั่นก็คือดาวพุธดาวประจำตัวที่กำลังจะโคจรออกจากตำแหน่งอริภพเรือนแห่งอุปสรรคและปัญหาเอาละค่ะหลังจากที่คุณได้ผ่านจุดที่ตกต่ำย่ำแย่ทั้งเหนื่อยทั้งเครียดในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็เรียกว่าเมษายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันย์ทั้งหลายคุณกำลังจะได้เยียวยาตัวเองให้ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เนื่องเพราะดาวพุธในราศีมีนจะเข้าคู่กับดาวศุกร์ในราศีธาตุน้ำก็ย่อมจะช่วยให้เจ้าชะตาจะมีความสุขกายสบายใจจะได้ผ่อนคลายต้อนรับปีใหม่ไทยปีนี้กันนะคะส่วนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศในวันที่ 14 เมษายนนี้ก็จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะตรงนี้ก็จะส่งผลดีอีกเช่นกันแปลว่าสิ่งที่เคยวินาศเสียหายนั้นกำลังจะเคลื่อนผ่านไปจากชีวิตและสำหรับดวงดาวอื่นๆที่เหลือนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนเมษายน ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ และหากท่านใดค่ะที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกันย์รับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวกันย์ทั้งหลายคะสำหรับในเดือนเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณกำลังจะได้พาตัวเองพ้นออกจากจุดที่ยุ่งยากลำบากใจออกจากจุดที่เหนื่อยหนักและก็กดดันได้สักทีนะคะเพราะตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเป็นต้นไปดาวพุธดาวประจำตัวจะกลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบปกติและก็จะค่อยๆยกตัวห่างออกจากดาวเสาร์และในที่สุดค่ะดาวพุธจะย้ายออกจากภพอริในวันที่ 11 เมษายนส่งผลให้สถานการณ์ดวงชะตาของคุณเรียกว่าจะพลิกกลับมาดีได้อีกครั้งความเครียดความกดดันจากดาวเสาร์ก็จะค่อยๆจางลงไปสักทีและถึงแม้ว่าดาวพุธในราศีมีนจะโคจรอ่อนกำลังแต่เมื่อได้มาร่วมราศีกับดาวศุกร์ดาวคู่ธาตุน้ำด้วยกันนะคะดาวศุกร์ก็จะหมายถึงการเงินผู้หลักผู้ใหญ่เครดิตชื่อเสียงเนาะก็เรียกว่าน่าจะช่วยประคับประคองนะคะช่วยเสริมกำลังให้เกิดกับคุณนะคะและก็ในช่วงวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะก็น่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้สบายกายสบายใจจะมีความสนุกสนานบันเทิงหรือกำลังจะได้เจอกับเรื่องราวที่น่ายินดีเข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้นดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาเกิดนะคะก็ยังจะส่งผลที่ดีในเรื่องของเงินทองรายได้ที่ยังจะมีความลื่นไหลอยู่นะคะเอาล่ะอย่างน้อยที่สุดคุณก็จะมีเงินให้ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ลำบากมากนักในช่วงปีใหม่ไทยนี้ค่ะส่วนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะโคจรเล็งลัคนาเกิดไปจนถึงวันที่ 13 เมษายนดังนั้นเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือว่าสักประมาณ 2 สัปดาห์แรกของเดือนตัวของเจ้าชะตาก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความวินาศเสียหายคนมีแฟนก็ระวังนะคะจะไปทะเลาะกับคนรักคู่ครองหรือจะมีปากเสียงกันนะคะจะมีเรื่องของความลับที่ปกปิดไม่ยอมบอกกันก็ได้และชาวการค้าคุณจะต้องระวังภัยที่มาจากความร้อนกันให้ดี บางทีอากาศที่ร้อนมากๆก็อาจจะทำให้คุณจะหน้ามืดเป็นลมหรือว่าจะเกิดอาการฮีทสโตรกได้นะคะส่วนในด้านของชื่อเสียงเครดิตก็จะต้องระวังเช่นกันนะคะถือว่าจะมีคนใส่ร้ายหรือจะเอาคุณไปนินทาได้นะคะ14 เมษายนค่ะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะตรงนี้จะส่งผลดีกับเจ้าชะตาเพราะถือว่าความวุ่นวายความวินาศที่ก่อนหน้านี้เล็งดวงชะตาอยู่นั้นกำลังจะย้ายออกไป ส่งผลให้ชีวิตจะมีความสงบร่มเย็นกว่าเดิม และข้อดีอีกประการนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะคะ ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จ ก็ย่อมจะส่งโอกาสให้คุณนะคะ จะมีความโชคดี อันเกิดจากความขยันขันแข็ง ใครที่ทำมาค้าขายนะคะ ในช่วงสงกรานต์ในช่วงเทศกาล ก็เรียกว่ากำลังจะได้รับทรัพย์รับเงินเป็นกอบเป็นกำ และก็ยังแปลว่าตลอดเดือนเมษายนนี้ ชาวกันจะมีโชคดีนะคะ จากการเดินทางจากเพื่อนฝูงสังคม จากคนรอบข้างเอาล่ะชาวกันคะก็ถือว่าในที่สุดเนาะคุณก็กำลังจะผ่านช่วงที่ทุกข์ยากลำบากใจไปได้ จากนี้ไปนะคะ คุณจะมีความผ่อนคลายสบายใจที่มากขึ้น ชีวิตที่เคยติดขัดหนักหนาก็จะกลับมาพลิกฟื้น อะไรที่เคยลำบากกำลังจะหาทางออกได้สักที จึงถือว่าจะเป็นจุดที่ดวงชะตาของคุณจะขยับดีขึ้นค่ะยังไงก็อดใจรอเดือนพฤษภาคมเดือนหน้ากันด้วยนะคะ เมื่อดาวตรีเทพทั้ง3ได้เคลื่อนย้ายราศี ก็ต้องบอกเลยค่ะ ถึงตอนนั้นเรียกว่าความก้าวหน้าความสมหวังในชีวิต ก็จะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็นับว่าวาสนาของชาวกันนะคะ กำลังจะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ในด้านการงาน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกันเนาะในช่วง 10 วันแรกของเดือนเมษายนนี้ เอาล่ะอาจจะเป็นจังหวะที่ภาระปัญหาทางการงานจะยังมีอยู่มากนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณยังโคจรเป็นอริ แถมยังมีดาวเสาร์เข้ามาโคจรประกบด้วย จึงนับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะอึดอัดใจเหนื่อยใจเป็นอย่างมาก และในช่วงที่ดาวพุธยังไม่ย้ายราศีนั้นตัวของเราก็จะต้องอดทน ประคับประคองกันให้ดีใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะ ทำบัญชีต่างๆ ก็จะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบเข้าไว้ เพราะมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดเสียหายได้ค่ะ หลังวันที่ 11 เมษายนนะคะ เมื่อดาวพุธเคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีมีน ถึงตอนนั้นสถานการณ์ทางการงานของคุณก็จะผ่อนคลายมากขึ้นคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะได้จดจ่อรอวันหยุดยาวนะคะ เพื่อที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าเดินทางกลับต่างจังหวัดกันนะคะ ส่วนคนที่ค้าขายนะคะ แม่หมอมองว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารที่โคจรถึงกันในราศีธาตุน้ำนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้ยอดการค้าการขายของคุณจะพุ่งสูงนะคะ โดยเฉพาะในท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มความสนุกสนานบันเทิงความสวยความงามทั้งหลาย จะมีความโดดเด่นนะคะ จะค้าขายดีมีกำไร นับว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้กอบโกยรับทรัพย์ ยิ่งขยันก็ยิ่งร่ำรวยกันนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะยังโคจรเป็นมหาอุดเล็งลัคนาเกิดค่ะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ดวงดาวจะโคจรถอยหลังอยู่ก็จริง แต่เพราะว่าดาวพุธก็จะย้ายมาเข้าคู่กับดาวศุกร์นะคะ เป็นอาศีติธาตุดังนั้นก็ต้องบอกเลยเนาะว่าเมษายนนี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ 11 เมษายนไปแล้ว คุณจะหาเงินได้ง่ายได้เยอะมากขึ้นหรืออย่างน้อยนะคะ สภาพคล่องทางการเงินก็ยังจะลื่นไหลดูดี ดวงการเงินโชคลาภความรัก จะมีความโดดเด่นมากค่ะ เรียกว่าจะมีโชคดีนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อบางคนนะคะ ก็ยังมีเกณฑ์จะได้เงินทองของมีค่า จากคนรัก จากคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญา หรือจะได้ลาภผลจากความเสน่หานะคะ เอาล่ะหลายคนแฟนก็จะพาไปเลี้ยงข้าว พาไปเที่ยวทะเล หรือไปในสถานที่ที่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะคะบางคนก็กำลังจะได้รับลาภผลเก่าๆ ได้เงินมรดก หรือจะได้ผลกำไรจากสิ่งที่เคยลงทุนมาก่อนหน้า หรือว่าเงินค่าจ้างที่คงค้างเอาไว้นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้รับในช่วงเดือนนี้เช่นกัน ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นก็ถือว่าชาวกันมีความโดดเด่นค่ะ เพราะว่าดาวอังคารที่โคจรเป็นลาภเป็นผลนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะได้เงินได้โชคจากความขยันขันแข็งนะคะ จะมีโชคดีจากเพื่อนจากสังคมจากการเดินทาง แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างไรนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเน้นเลขเกี่ยวกับความตายคนตายเป็นแนวทางกันนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็แน่นอนนะคะสำหรับดาวศุกร์ที่โคจรเล็งลัคนานั้นก็ย่อมจะหนุนนำให้ชาวกันจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ จะดูน่ารักในสายตาผู้อื่นอยู่เสมอ เมษายนนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีทางความรักของชาวกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังรอในเรื่องของการรีเทิร์นนะคะ หรือว่ากำลังรอคนรักเก่ากลับมานะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันอีกครั้งแต่ว่าจะได้คืนดีกันหรือเปล่าเราก็อาจจะต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วแต่เรายังหวังอยู่ ตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร อย่างไรก็ตามนะคะ แม่หมอแนะนำว่าทางที่ดีชาวกันก็ควรที่จะอดใจรอ ให้ดาวพระราหูย้ายราศีก่อนจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าในเดือนหน้าเดือนพฤษภาคม จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตเมษายนนี้คบได้คุยได้แต่ก็อย่าไปจริงจังอะไรมากมาย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีนะคะ ยังไงก็ ขอให้ระวังต่างฝ่ายต่างจะใจร้อนเข้าใส่กัน หรืออาจจะมีความลับมีเรื่องปิดบัง ไม่ยอมบอกกันก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับเมษายนนี้ค่ะชาวกันย์อาจจะต้องระวังภัยที่มากับความร้อนกันให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนนะคะหรือหลายคนอาจจะไปโดนน้ำร้อนน้ำมันกระเด็นใส่คุณก็ได้นอกจากนี้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะอย่าได้ไปปะทะกับใครแบบไม่จำเป็นและในท่านใดที่จะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แม่หมอก็ขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเดินทางไปเดินทางกลับอย่างปลอดภัยกันทุกคนนะคะ สำหรับวันที่โชคไม่ดีนะคะต้องเจอกับคนที่นิสัยแย่จะได้แก่วันที่ 8 9 22 23 27 และวันที่ 28 เมษายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่อัศวินเหรียญ3ดาบและเด็กถือดาบ ก็เอาละค่ะชาวกันคะสำหรับไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่ใบแรกนั้นแม่หมอมองว่ายังไงเมษายนคุณก็จะไม่ได้ลำบากขัดสนในเรื่องของการเงินมากนักนะคะหรือถ้าหากคุณเดือดร้อนติดขัดยังไงนะคะก็จะได้รับความช่วยเหลือจะมีผู้นำพาเงินทองลาภผลมาให้เอาล่ะอย่างน้อยที่สุดคุณก็จะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามาให้ได้ยินได้ฟังกันด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะไพ่3ดาบที่เข้ามาเป็นใบกลางนั้นก็เป็นไปได้นะคะว่าชาวกันอาจจะต้องไปพบเจอกับสิ่งที่ทำให้คุณต้องผิดหวังต้องเสียใจอยู่บ้างบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่ใจเราคิดไว้เสมอและก็หากเป็นไปได้ยังไงแม่หมอก็แนะนำนะคะว่าช่วงนี้อย่าไปอยู่ใกล้คนที่นิสัยไม่ดีคนที่ปากไม่ดีชอบพูดจาเสียดสีเพราะจะทำให้สภาพจิตใจของเราย่ำแย่ได้นะคะปิดท้ายด้วยไพ่เด็กถือดาบค่ะชาวกันย์เอาล่ะถึงแม้ว่าดวงชะตาโดยรวมของคุณนะคะถือว่ากำลังจะได้พบกับ บรรยากาศดีๆเข้ามาก็จริงแต่ว่าคุณเองก็ยังหนีไม่พ้นปัญหาบางอย่างหรือว่าคนบางคนอยู่บ้างนะคะบางทีเราก็อาจจะต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอารมณ์เสียนะคะเจอกับคนงี่เง่าไม่มีเหตุผลพูดคุยไม่รู้เรื่องบางคนก็ไปเจอกับคนที่ขี้อิจฉานะคะมาคอยกระแนะกระแหนมีคำพูดที่เสียดแทงใจเอาล่ะแม่หมอก็อยากให้คุณมองเป็นแค่ปัญหาจุกจิกเล็กน้อยก็พอนะคะอย่าได้ไปใส่ใจปล่อยผ่านไป และก็ขอให้เรานั้นจงมีความสุขกับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับบรรยากาศของเทศกาลปีใหม่ไทยที่กำลังจะเข้ามาจะดีกว่านะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เอาล่ะยังไงแม่หมอรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าอาจจะช่วยเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks นะคะ หรือก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟแม่หมอก็ได้นะคะ เอาล่ะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ